วิธีกำลังสองสมบูรณ์ ในกรณีที่เป็นดีกรี2นะคะ ขั้นตอนในการทำคือการทำสัมประสิทธิ์ของตัวแปรดีกรี2ให้เป็น 1 ตรงนี้สัมประสิทธิ์หน้าเป็น 1 เสร็จเรียบร้อยเติมพจน์ท้าย แล้วก็นำ3พจน์แรกแยก2วงเล็บเราลองทำเลยดีกว่า ดูตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในรูปของอะไรคะ นี่เป็นสัมประสิทธิ์ของพจน์แรกหรือพจน์ที่ดีกรี2นี่เป็น 1 อยู่แล้ว เพราะนั้นก็กลายเป็น x กำลัง2ลบ 6x ได้เลย แล้วก็ลบ1ครูเขียนห่างไว้เพราะว่าครูต้องการเติมพจน์ท้าย เติมพจน์ท้ายเพราะอะไร เพราะต้องแยกก้อนหน้าพยายามทำให้มันกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ให้ได้ กำลังสองสมบูรณ์สูตรว่ายังไง ใครลืมไปแล้วบ้าง สูตรกำลังสองสมบูรณ์ก็คือ หน้าบวกหลัง ทั้งหมดยกกำลังสองจะต้องมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนี่คือการคูณกระจายเข้าไป หรือถ้ามันเป็นลบ a ลบ b ตัวนี้ก็จะเครื่องหมายลบด้วย โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะบวกหลัง บวกหลังคือเลขอะไร ก็อยู่ในรูปของ อันนี้ก็อยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบ2คูณตัวหน้าคือ x หลังเป็นเลขอะไรถึงจะกลายเป็น 6 ก็คือเลข 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นบวกหลังกำลังสองต้องเป็น 3 กำลังสอง เราจึงใช้เลขที่บวกเข้ามาเป็นเลข 3 กำลังสอง เมื่อบวกเข้าแล้วมันไม่เท่าเดิม เราก็ต้องลบออกด้วย 3 กำลังสอง เปรียบเสมือนเราบวกเข้าด้วย 0 นั่นเองนะคะ หน้าตาในวงเล็บสีแดงของเราก็จะเหลือแค่ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองนี่ตามสูตรของกำลังสองสมบูรณ์เลย ตัวนี้เท่ากับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง มันก็จะกลายเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง โอเค ลบด้วยเท่าไหร่ ลบด้วย9ลบ1เป็นลบ10 ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแรกคือปรับให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ ทีนี้พอปรับเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้ว เครื่องหมายตัวนี้เป็นลบและข้างหน้าเป็นยกกำลังสอง เราสามารถที่จะแยกตัวประกอบโดยใช้ผลต่างกำลังสองต่อได้ ตัวนี้ก็จะอยู่ในรูปของ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย square root ของ 10 ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะออกมาเป็น x ลบ3ลบ square root 10 1 อัน 1ก้อนหน้าลบหลังแล้วก็คูณด้วยหน้าบวกหลังนะคะ ง่ายไหมโอเคง่ายมากเนาะต่อไป ถ้าสัมประสิทธิ์ไม่ใช่1ล่ะ ถ้าสัมประสิทธิ์ไม่ใช่1เราก็ทำลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าดึงตัวร่วมของสัมประสิทธิ์ออกมาก่อนเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้โดยง่ายเหมือนกัน ลองดูเลยนะ ข้อนี้นะคะ อันนี้ก็จะแยกออกมาเป็น 2 วงเล็บ x กำลังสองบวก 2x ลบ3ส่วน2ปิดวงเล็บไว้ ซึ่งเท่ากับ 2 วงเล็บ แยกออกมามันก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก 2x เอาไว้เติมพจน์ท้ายแล้วก็ลบด้วย3ส่วน2นะคะ พจน์ท้ายของเราคืออะไรล่ะ พจน์ท้ายในที่นี้ของเราคือ 1 นั่นเองบวก1กำลังสองแล้วก็ลบด้วย1กำลังสอง มันก็จะออกมาอยู่ในรูปของ 2 ในวงเล็บก็จะเหลือแค่ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วยข้างนอกอ่ะ คิดเลขแล้วเรียบร้อยลบ3ส่วน2ลบด้วย1ได้ ลบ5ส่วน2ปิดวงเล็บ อันนี้คือเราทำตามปกติของเราได้แล้ว ข้างในเราก็ทำเหมือนเดิมเลย แต่เราอย่าลืมว่าเรามี2คูณอยู่ข้างนอกด้วย ในวงเล็บก็จะเป็น x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย square root ของ5ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังสอง นักเรียนแยกเป็น2วงเล็บได้หรือยัง แยกได้แล้วคือ x บวก1ลบ square root ของ5ส่วน2แล้วก็เป็น x บวก1บวกด้วย square root ของ5ส่วน2ปิดวงเล็บ ง่ายไหมคะ ก็จะเป็นการแยกตัวประกอบโดยวิธีกำลังสองสมบูรณ์ นะคะ วิธีกำลังสองสมบูรณ์นี่ใช้อยู่2สูตรเลยก็คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง หรือลบก็ได้นะ เท่ากับหน้ากำลังสองบวกลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองกับอีกสูตรหนึ่งคือสูตร a กำลังสองลบ b กำลังสองผลต่างกำลังสองลบ a แล้ว a บวก b หน้าตาเป็นแบบนี้ใช้แค่2สูตรนี้ ตามลำดับขั้นตอนก็คือใช้กำลังสองสมบูรณ์ก่อนแล้วก็ใช้ผลต่างกำลังสองนะคะ สวัสดีค่ะ